วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูรถยนต์รุ่นใหม่ครับ ต้องบอกว่าทาง isuzu นะครับได้ทำการเปิดตัวรถยนต์นั่งรุ่นใหม่ครับ The MU-X นะครับ แต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าทาง isuzu เพิ่มเติมความน่าสนใจเข้าไปครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดีไซน์นะครับ เรื่องของสมรรถนะ เรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ เราจะเริ่มต้นตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นครับ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาเรียกรุ่น Active ครับ รุ่น Active เนี่ยมีเครื่องยนต์ให้เลือกอย่างเดียวนะครับ คือเครื่อง 1.9 ครับนะ ก็มี 2 สีให้เลือกครับ พอขยับขึ้นมาเป็นรุ่น Elegance นะครับ Elegance เนี่ยจะมีให้เลือก 2 รุ่นย่อยครับ คือเป็นรุ่น 1.9 ขับเคลื่อน 2 ล้อ กับ 3.0 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ มีสีให้เลือก 6 สีด้วยกัน ขยับขึ้นไปอีกเป็นรุ่น Ultimate ครับ Ultimate ก็จะมีขับเคลื่อน 2 ล้อแบบ 1.9 แล้วขับเคลื่อน 2 ล้อแบบ 3.0 ครับ อันนี้ก็มีให้เลือก 6 สีด้วยกันครับ ท็อปสุดนะครับ ต้องบอกว่ารุ่น RS เนี่ยจะมีให้เลือก 3 สีด้วยกันนะครับ แต่ว่าจุดเด่นๆของ RS นะครับคือเรื่องของดีไซน์เรื่องของความสปอร์ตต้องบอกว่าเป็นสปอร์ตพรีเมียม luxury นะครับผมไล่เรียงให้ดูก่อนเลยนะครับ อย่างแรกดูจากด้านหน้าครับ จะเห็นโลโก้นะมีโลโก้ RS เขาจะมีอยู่ 4 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ มีตรงนี้นะครับ มีด้านข้างซุ้มล้อ แล้วก็มีฝากระโปรงหลัง แล้วก็มีแถบสีเขียวที่เป็น lime green แบบนี้ แล้วก็ตัวกระจังหน้า พร้อมกับตัวลิ้นด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าสีเนี่ยจะเป็นคนละสีกับตัวรถนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นสีต้องบอกว่าเป็นสีดำหรือเป็นสีเดียวกับตัวรถ จุดติดตั้งจะเห็นว่ามีเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็มีกล้องทำงานในระบบ 360 องศานะครับ เห็นได้ชัดขึ้น แล้วก็ไฟหน้าที่เห็นเป็นลักษณะที่เป็นตัวเบรดก็จะเห็นไฟหน้าที่โฉบเฉี่ยวขึ้น สีก็เป็นสีเทาใหม่ มีความนวลๆมีความกลมๆมากยิ่งขึ้น ทุกรุ่นนะครับใน 4 รุ่นย่อยเนี่ยจะมีความแตกต่างกันก็คือในตัวของล้อครับ ลายล้อแต่ละรุ่นเนี่ยจะไม่เหมือนกัน อย่างของตัว RS เนี่ยจะเป็นลายล้อที่จะเห็นว่าออกแนวสปอร์ตนะและสีดำแบบนี้เลยนะครับ จะเห็นว่ายังมีสีเขียว lime green อยู่ จะมีกล้องอยู่ที่กระจกมองข้างทั้งทางด้านขวาและด้านซ้าย บันไดข้างมีเหมือนเดิมนะ ผมไล่เรียงให้ดู fender ครับ เป็นรุ่นเดียวเลยนะครับที่มี fender นะครับ มีตัว fender สีดำตัวนี้นะ มาข้างหลังมีโลโก้ RS นะครับที่ผมบอกไป แล้วก็ตัวชิ้นด้านล่างตัวนี้ ก็ยังคงให้อารมณ์เรื่องของความสปอร์ตเหมือนเดิม ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ ก็เป็นระบบ step นะฮะไม่ต้องเตะเท้าเข้าไป เดินเข้าเดินออกฝาท้ายยกออกขึ้น ผมให้ดูภายในห้องโดยสารก่อน อย่างแรกนะครับ จะเห็นที่หัวเบาะจะเป็น RS ภายในจะตกแต่งด้วยสีดำแล้วก็ด้ายก็จะเป็น lime green แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวหน้าจอ สามารถที่จะเลือกปรับตำแหน่งของกล้องได้เลยนะ ผมสามารถที่จะเลือกได้ แล้วก็มีตัวมุมกล้องเห็นอันนี้นะฮะ มุมกล้องที่อยู่ใต้กระจังหน้ารถ คือเพราะนั้นเวลาเราขับไปเจออุปสรรคอะไรเงี้ยจะช่วยกะได้ดี แล้วก็ในตัวของระบบกล้องที่เลี้ยวเนี่ยมันจะช่วยมองในมุมล้อ เข้าไปมุมแคบๆ ซอยแคบๆ นี่ต้องบอกว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตัวโหมดการขับเคลื่อนยังมีเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า RS ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ มีตัว Auto Start Stop ภายในก็จะเห็นว่าผ้าระบุหลังคาเป็นสีดำเบาะยังเป็น Cool Max อยู่นะครับเพิ่มมามี Ambient Light นะจะเห็นว่ามี Ambient Light สีแดงตรงประตูมีนะตรงนี้มีรายละเอียดต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าค่อนเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของความสปอร์ตค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจน ต้องบอกว่าระบบ ADAS นะครับที่ตอนนี้เนี่ย Isuzu เข้ามาใน MU-X ใหม่เนี่ยมีทั้งหมดสูงสุดถึง 17 ระบบด้วยกันนะครับเรื่องของเรื่องการเตือนในสิ่งต่างๆ ต้องบอกว่ารายละเอียดมีค่อนข้างครบถ้วน ห้องโดยสารข้างหลังเนี่ยนั่งสบายปรับเอนได้ แล้วก็ USB ครับระบบจ่ายไฟเปลี่ยน Type มาเป็น USB-C นะครับเบาะครับเขาบอกว่าเบาะพับราบได้ด้วย เป็นที่นอนหรือจะขนของขนสัมภาระอะไรต่างๆ ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับอ่ะนี่เป็นรุ่น RS เดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นกันต่อครับ รุ่น Ultimate ครับ เป็นรุ่นที่รองลงมาจากรุ่นตัว RS นะครับ เอาเป็นว่าอย่างแรกนะครับที่เห็นเรื่องของดีไซน์กระจังอย่างนี้นะครับ และอย่างที่ผมบอกตัวลิ้นด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่าอันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถ อันนี้เป็นตัว Ultimate Ultimate เนี่ยจะมีเฉพาะขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ มีทั้งตัว 1.9 แล้วก็ 3.0 ไฟหน้าเป็นเบรดนะครับ ดีไซน์แบบนี้เลย แล้วก็ที่เห็นก็คือขนาดของล้อแม็กซ์อย่างที่ผมบอกใน 4 รุ่นย่อยเนี่ยลายจะไม่เหมือนกันเลย ไม่มีตัวซุ้มบอกแล้ว Fender นะครับตัวซุ้มตรงนี้มีเฉพาะตัวรุ่น RS เท่านั้น สีนะครับ Elegance กับ Ultimate เนี่ยจะมีให้เลือก 6 สีก็คือเลือกได้เต็ม full line up เลย มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีบันไดข้างมาให้ ด้านท้ายนะครับ ดีไซน์ในเรื่องของไฟท้าย ตัวชิ้นด้านล่างเห็นไหมฮะ จะเป็นสีดำ ไม่ได้มีเรื่องของรายละเอียด detail ที่มากเท่าตัว RS แต่ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ เทียบง่ายๆ ถ้าเป็นลองตัว RS ก็คืออันนี้จะไม่มีกล้อง 360 แค่นั้นเอง แต่นอกนั้นเนี่ยมีมาเหมือนคล้ายๆ กับตัวของ RS ทั้งหมดเลยนะครับ ห้องโดยสารของตัว Ultimate เนี่ยนะครับจะเห็นว่า เน้นผมว่าเน้นในเรื่องของความหรูหรานะจะเห็นว่า เบาะเป็นหนังนะครับ ออกสีที่มันดู หรูหราดู soft ๆหน่อย มีหัวเกียร์มาให้USB USB-C มีมาให้นะครับหน้าจอมีมาให้ระบบ Auto Hold นะครับเบรกมือมี Paddle Shift ถ้าเป็นตัว RS เนี่ยปุ่มตรงเนี้ยก็คือจะเป็นเปิดกล้อง 360 อันนี้ Ultimate เขาไม่มี แต่ย้ำว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี ADAS นะครับ 17 ระบบ เหมือนกับที่มีอยู่ในรุ่นของ RS เบาะนั่งหลังนะครับ ปรับนั่งสบายเหมือนเดิม ใส่เข้ามาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ เอาเป็นว่า อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ ไม่ต้องการขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แต่ว่าแล้วก็อยากได้อารมณ์การตกแต่งที่มันดูแบบไม่ต้องสปอร์ตจ๋านะครับ เน้นหรูหรา เน้นฟังก์ชัน ก็เลือกเอา มีทั้ง 1.9 ทั้ง 3.0 แล้วก็มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีด้วยกันครับ มาดูตัวเริ่มต้นครับ ตัวเริ่มต้นของ MU-X ใหม่เนี่ยคือตัวนี้ครับ Active นะครับ Active เนี่ยต้องบอกว่ามีแค่เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ แล้วก็เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อครับ มีสีให้เลือก 2 สีด้วยกันนะครับ แต่ว่าจะเห็นว่าในส่วนของการดีไซน์นะครับ ก็จะปรับในเรื่องของดีไซน์ด้านหน้านะครับ อย่างกระจังเนี่ยจะปรับไปนะฮะ และจะเห็นว่าถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆเนี่ย อย่างตัวกันชนชิ้นล่างตัวนี้เห็นไหมฮะ สีจะเป็นสีดำไป แสดงให้เห็นว่าเป็นรุ่น Active เป็นตัวเริ่มต้นดีไซน์อื่นๆนะครับ อย่างตัวไฟหน้าที่เป็นลักษณะเป็นเบรด อันนี้ยังให้มาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมบอกแล้วอีกอันหนึ่งที่สังเกตเห็นได้ง่ายๆก็คือลายของล้อแม็กซ์ครับ ลายของล้อเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ตัวของขนาดของล้อด้วย อุปกรณ์ที่มีความจำเป็นยังมีมาให้ครบนะครับ จะเห็นว่าไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ มีเส้นนี้มาตามปกตินะ แต่ไม่ได้แบบว่า มีฝาท้ายไฟฟ้า ตัวเบาะเองเนี่ยพับราบลงไปได้เหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะครับ เพียงแต่เปลี่ยนในเรื่องของวัสดุนั่นเอง ภายในห้องโดยสารเนี่ยเบาะนั่งจะเห็นว่าเป็นเบาะผ้านะครับเนี่ย เป็นเบาะผ้าบุแบบนี้นะครับ แต่ว่า position ในเรื่องของดีไซน์เรื่องของพวงมาลัยเรื่องหัวเกียร์ทุกอย่างนะครับ ยังเหมือนกับรุ่นอื่นๆ อันนี้ต้องบอกว่า Active เนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้น เพราะฉะนั้นความเป็นรุ่นเริ่มต้นของเขานี่คือ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เน้นในเรื่องของการใช้งานเป็นหลักนะฮะเบาะผ้าก็จริงแต่ว่าก็เป็นทรงดีไซน์แบบนี้นะครับ นั่ง ไม่มีอย่างพวกไฟแอมบง ambient นะครับ แต่ว่ากระจกเป็นไฟฟ้านะฮะ ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้า มีตัว auto brake hold ที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วย แอร์ก็บอกแล้วพอเป็นรุ่น Active แอร์ก็เป็นลักษณะมือหมุนนะครับ แต่ว่าตรงนี้หน้าจอก็เป็นจอสัมผัสตัวช่องเสียบ อันนี้จะเป็นซ็อกเก็ตแบบปกติ ไม่ได้เป็น Type ที่เป็นแบบ USB-C อะไรแบบนั้น อันนี้ก็เรียกว่า Active ครับ มีแค่เครื่องยนต์ 1.9 เท่านั้นนะครับ 1.9 150 แรงม้านะครับ แรงบิด 350 นิวตันเมตรครับสำหรับเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power ครับ สำหรับ MU-X ในรุ่น RS นะครับ ต้องบอกว่ามีให้เลือกในเครื่องยนต์ 3,000 เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเลือกได้ทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อ มีตัวนี้นะครับ ถ้ามองจากภายนอกเนี่ยต้องบอกว่าแทบไม่สามารถที่จะแยกได้นะครับ โดยสีเทาเนี่ยเป็นสีเทาใหม่นะครับ สีเทาที่เป็น Eiger Opaque นะครับ แต่ว่าภายนอกเนี่ยจะเป็นขับ 2 ขับ 4 เนี่ยต้องบอกว่าดูแทบไม่รู้นะครับ ดูแทบไม่ต่าง จะดูรู้ว่าเป็นขับ 2 หรือขับ 4 ก็คือต้องเข้าไปดูตรงคอนโซลตรงกลางครับ ว่ามีปุ่มปรับโหมดในเรื่องของการขับขี่นะครับ ให้เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อขับเคลื่อน 4 ล้อตรงนั้นหรือเปล่า คอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับ เพราะด้วยชุดแต่งครับ ก็มีโลโก้ RS นะครับ แล้วก็มีแถบสีเขียวนะครับที่เป็น Lime Green นะครับ ตัวกระจังที่เป็นตัว gloss black ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวลิ้นด้านล่างอย่างที่ผมบอกไปนะครับ อันนี้เหมือนขับ 4 เลยนะ ก็สีเนี่ยก็จะมีความแตกต่างนะครับ ไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ จะเป็นสีออกไทเทเนียมอีกเฉดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไฟหน้า ลายล้อแม็กก็เหมือนกันนะครับกับตัวที่เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับแน่นอนมีตัวระบบกล้อง 360 องศา ถ้าเป็น RS เนี่ยชุดแต่งที่มาก็จะมี fender ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา ในรุ่นอื่นจะไม่มีนะครับ มีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ มีดีไซน์เรื่องของไฟท้ายข้างหลังนะครับ แล้วก็โลโก้ RS นะ มีแถบสีเขียวอย่างนี้ แล้วก็ MU-X อยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวชิ้นชายด้านล่างก็จะเห็นว่ามีเนี่ยตัวแถบนะครับที่เป็นสีที่มันต่างเป็น two-tone แบบนี้ ถ้าไม่งั้นปกติจะเป็นสีดำล้วนๆปกตินะครับ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า และจะได้ดูด้วยว่ามันต่างกับตัวขับเคลื่อน4ล้อยังไงนะครับ ผมให้ดูตรงนี้ก่อน ลองนึกภาพครับ ถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันจะมี ตัวปุ่ม หมุนปรับตัวขับเคลื่อนตรงนี้ แต่พอนี้เป็นขับเคลื่อน2ล้อก็ไม่มีเท่านี้เองนะครับ แล้วก็มีช่องปรับแอร์หัวเกียร์หน้าจอต่างๆเหมือนกัน วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เป็นสีดำนะครับ เบาะนั่งในสไตล์ที่เป็นแบบเทคโนโลยีแบบ Cool Max นะครับ แล้วก็มีโลโก้ RS ที่หัวเบาะ นะครับ เดินด้วยด้ายสีเขียว แน่นอน Ambient Light ครับ มี Ambient Light เป็น สีแดง นะครับ ปึ๊บไล่เรียงมา เพราะฉะนั้นดูจากข้างนอกไม่รู้นะครับว่าเป็น RS ขับ 2 หรือขับ 4 ต้องดูจากข้างใน ถ้าไม่มีตัวโหมดการปรับระบบขับเคลื่อน4ล้อก็คือขับ 2 ต่างกันแค่นี้แหละครับ